ที่สภาผู้แทนราษฎรนะครับมีมติเลือกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ ยี่สิบแปด และเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของประเทศไทยครับ
โดยการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อจะเลือกนายกรัฐมนตรีนะคะซึ่งนายเสนาะเทียนทองสสพรรคเพื่อไทยได้เสนอชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเพียงคนเดียวค่ะโดยไม่มีใครนั้นเสนอชื่อแข่งขันซึ่งที่สุดแล้วนะคะที่ประชุมก็มีมติเลือกนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนน สองร้อยเก้าสิบหก เสียงค่ะขณะที่พรรคประชาธิปัตย์และพรรคฝ่ายค้านนั้นงดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เสียงยกเว้นสสพรรคประชาธิปัตย์สามคนนะคะที่มีมติไม่เห็นชอบค่ะ
สภาผู้แทนราษฎร ประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง ผลการลงคะแนนนะครับ เห็นชอบ สองร้อยเก้าสิบหก ไม่เห็นชอบ สาม งดออกเสียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นนั้นว่านางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรได้รับคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่ง จึงถือได้ว่า นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ได้รับเลือกตามมติของสภา ให้ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีขอบคุณครับปิดประชุมครับ
ครับหลังเสร็จสิ้นการลงมตินะครับนายสมศักดิ์ได้นำรายชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีทันทีและเมื่อวานนี้นะครับสภาผู้แทนราษฎรนั้นมีมติเลือกนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีโดยที่พรรคเพื่อไทยนะครับก็ได้เตรียมสถานที่เพื่อรอรับสนองพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นนายกรัฐมนตรีเอาไว้นะครับนอกจากนี้นะครับยังเตรียมโพเดียมนะครับไว้สำหรับกล่าวกับประชาชนทันทีที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการขณะที่แกนนำทั้งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคร่วมรัฐบาลนะครับเดินทางไปที่พรรคเพื่อไทยเช่นเดียวกับแนวร่วมกลุ่มคนเสื้อแดงนะครับที่ทยอยเดินทางมาเพื่อรอแสดงความยินดีครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าเมื่อถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะคะบรรดาแกนนำพรรคแล้วก็พรรคร่วมรัฐบาลนั้นก็ทยอยเดินทางกลับกันค่ะจากนั้นนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์พร้อมด้วยครอบครัวก็กลับที่พรรคเช่นกันซึ่งก็บอกว่าจะรอการรับแจ้งจากประธานสภาผู้แทนราษฎรอีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ
ขั้นตอนปกติค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็คงรอทางทางประธานสภาแจ้งค่ะเดี๋ยวยังไงทางเลขาพรรคจะชี้แจงรายละเอียดได้
นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ได้ให้สัมภาษณ์นะคะว่ารู้สึกตื่นเต้นที่จะมาเริ่มงานใหม่ในฐานะนายกรัฐมนตรีค่ะโดยภารกิจแรกที่จะเข้ามาทำงานนั้นนะคะก็คือการแก้ปัญหาปากท้องและความเดือดร้อนของประชาชนนั่นเองจึงขอเวลาทำงานเพื่อจะลบคำสบประมาทจากหลายฝ่ายด้วยค่ะ
ค่ะดิฉันก็จะตั้งใจอย่างเต็มที่ค่ะ ก็ให้ขอให้พี่น้องประชาชนให้เวลาดิฉันในการพิสูจน์แล้วก็ทำงานค่ะเพราะที่สำคัญเราเองคนเดียวคงไม่สามารถขับเคลื่อนได้ก็คงต้องมีทีมเวิร์กแล้วก็มีที่ผู้ที่ร่วมมือกันนะคะส่วนดิฉันเอง
ซึ่งสำหรับการจัดโผคณะรัฐมนตรีนั้นนะคะก็น่าจะมีความชัดเจนในอีก หนึ่งถึงสอง วันนี้แหละค่ะโดยตำแหน่งหลักๆที่ลงตัวแล้วนะคะได้แก่นายโอฬารชัยประวัติเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจค่ะพลตำรวจเอกประชาพรหมนอกเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงพลเอกยุทธศักดิ์ศศิประภาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะและร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมค่ะ
บางข่าวก็บอกว่าคุณเฉลิมจะเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุขนะครับ
ค่ะ
มาดูที่พรรคชาติไทยพัฒนากันบ้างนะครับคาดว่านายชุมพลศิลปอาชาจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับนายธีระวงศ์สมุทรเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และนายสิริวัฒน์ขจรประสาทนะครับเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมส่วนพลังชนนะครับคาดว่านางสุกุมลนะครับคุณปลื้มจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมชาติพัฒนาเพื่อแผ่นดินนายแพทย์วรรณรัตน์ชานุกูลจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมครับนอกจากนี้นะครับนางสาวยิ่งลักษณ์จะเชิญพรรคร่วมรัฐบาลนะครับหารือถึงการกำหนดนโยบายรัฐบาลซึ่งจัดทำเสร็จไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ โดยเฉพาะการกำหนดนโยบายสำคัญของพรรคเพื่อไทยที่ใช้ในการหาเสียงได้แก่โครงการรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสายเงินเดือนขั้นต่ำปริญญาตรี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่าแรงขั้นต่ำ สามร้อย บาทโครงการจำนำข้าวบัตรเครดิตชาวนาตลอดจนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุไว้ในนโยบายสำคัญของรัฐบาลครับ